กระเสียบป้งเป้าขาเลิกทำแล้วเหรอคะ ยังเห็นลงกันเต็มไม่จริงค่ะคุณเข้าไปดูสิ คุณเข้าไปดูคลิปออยนะคะกับเสี่ยโป้งเนี่ยเป็นลีน่าจังค่ะอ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 ยู่คุณลองเข้าไปดูค่ะ ไม่ต้องหาแกน จริง แล้วเสี่ยโป้งบอกว่าผัวชอบสวิงกิ้งอันนี้ก็จริงค่ะจริงอันนี้เรื่องจริง แต่ไม่ได้ไปให้ใครยึดมั่วค่ะใครเคยยึด กับออยไหมคะทำได้ผัวอยู่ถามจริงอะเอางี้ดีกว่า ไม่มีค่ะ ไม่มี แล้วก็เมื่อวานบอกเสี่ยโป้งว่าเป็นผัวชอบจริงใช่ค่ะอันนี้จริง คนตลกก็ตลกไปนะคะ ขอให้ สิ่งที่เขาย่ำยีออยกลับเป็นตัวเขา ทันใด จริงค่ะสาธุ มีเขาว่าใครให้โอกาสแต่คุณไม่หยุดตอบโต้ทางสังคมอ่ะเอางี้เหรอคุณ มก เมอะไรเมโกะอะคะโมโกะเมโกะอะไร คุณรู้ได้ไงคะ เอางี้ดีกว่า ออยหยุดตอบโต้มาออยปิดเฟซมาสี่วันปิดเพจมาสี่ห้าวัน ออยไม่เคยตอบโต้อะไรทั้งนั้นไม่เคยไปด่าใครเลย แต่มีเฟซปลอมคนติดตามแสน เพจปลอมคนติดตามสี่ห้าหมื่น พวกคุณไปด่าเพจ เพจก็ด่ากลับทั้งที่ไม่ใช่ตัวออย ออยไม่ได้รับรู้ไม่ได้เอาบอก ทางสังคมรับรู้แหละทางสังคมที่รับรู้คือ ออยน่าทำตัวใหม่นะ ค่ะพี่ โอเคค่ะ แล้วต้นมันนะก็การเอาเสมอแต่อย่าถึงจบไม่นะ เออฟังไม่รู้เรื่องใช่ค่ะเอาฟังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องมาฟังค่ะว่าฟังไปก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี เนาะ ค่ะ ใครจะว่าอ่ะออยต้องออยจบจากไลฟ์นี้แล้วใครจะว่าออย ออยไม่มาแก้ตัวแล้วค่ะเพราะว่าแก้ตัวไปก็เท่านั้น ออยไม่ได้ออกมาแก้ตัวนะคะสำนึก แต่พวกเพจปลอมอะไรปลอมไปด่าพวกคนที่คอมเมนต์ ก็ทั้งที่ เพจอ่ะออยก็ไม่รู้จักกันไม่เคยออยไม่คบไม่คบไม่คบผู้หญิงค่ะ พอเลี้ยงลูกตลอดเวลา เดี๋ยวมันก็แบบไม่สำนุนนะแต่ก็เห็นใจจ้าขอบคุณนะคะ ไอคนที่บอกว่าสงสารลูกสงสารพ่อแม่ออยพูดไปหลายรอบแล้วค่ะไม่พูดแล้วแบบ ว่าเรื่องมันเป็นยังไง เกลียดพูดอะไร พูดไปก็ไม่ให้โอกาสออยอยู่ดีเนาะ คนกบขำก็ ขอให้เข้าไปในชีวิตคุณสักวัน คุณอาจจะผิดอะไรเรื่องอะไรก็ตามไม่ใช่เรื่องออยเนาะ เนาะ ค่ะ ขอให้ไปเข้าชีวิตคุณเต็มเต็ม เนาะ จะได้รู้เหมือนกัน ว่า ผู้ที่คุณทำแบบนี้ทำจิตใจออย ทำร้ายจิตใจออย
เสียใจร้องไห้ร้องไห้ เรื่องว่าโดนคนด่าเลยเรื่องแล้วก็เรื่องเสี่ยโป้เนี่ย
ให้เขาขายหีมันผิด
เรื่องเสี่ยโป้
ใช้
เขาไม่ออกมาในรายการเสี่ยโป้ไม่ได้ live สด
เขาขายหีมันผิด แล้วบรรดาที่มาแปะลิงก์ไว้ให้ดูไม่ผิดหรอ
แล้วเสี่ยโป้ เขาไม่ออก
จะบอกนะคะออยทำกลุ่มลับเนี่ยไม่มีกฎหมายใดที่บอกว่าออยทำกลุ่มลับแล้วผิด แต่ไอ้คนที่เอาคลิปออกไป
แล้วแล้วเขาพูดว่าน้องอยาก
เอาลิงก์ออกไปนี่เขาผิดเต็มๆออยสามารถฟ้องได้ แต่ออยเลือกที่จะเงียบค่ะ และที่ที่จะเงียบ คุณโจ๊กเกอร์คะ คุณบอกว่าเรทเท่าไหร่เนี่ย ทำไมคะคุณจะเอาออยไป ให้ผัวคุณยึดเหรอหรือยังไง งั้นถ้าคุณคิดว่าเรทออยเท่าไหร่เนี่ยคุณไปถาม คนที่ออยขายหีให้ดีกว่า ออยคิดเรทเท่าไหร่เนาะ นะคะ นะ ใช่ค่ะสงสารลูกค่ะ แต่พูดถึงว่า สักวันหนึ่งลูกออยโตไปแล้วมีคนมาล้อ เพื่อนมาล้อว่าแม่มึงอ่ะ
เรื่องมันแย่
อย่างงู้นอย่างนี้โดนเขายึดอะไรเงี้ย เด็กไม่รู้เรื่องค่ะที่จะมาพูดแบบนี้ นอกจากผู้ พ่อแม่ไม่จังไรที่สอนลูก ให้มาพูดแบบนี้ จริงไหม อะไรอ่ะไม่ผิดกฎหมายแต่ผิดศีลธรรมใช่ค่ะรู้ค่ะก็บอกแล้ว มันนี่มันไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดศีลธรรมของไทยเนาะ ฟ้องเลยรอดู มีค่ะแต่ออยไม่พูด แต่ออยไม่พูด ใช่ไหม ออยไม่พูดออยคนไม่พูดเลยค่ะ พอออยไม่พูดสังคมก็ประณามแบบนี้ยิ่งเอาใหญ่ยิ่งเพจปลอมเฟซปลอมไลน์ปลอม ออยไปขายหีบอกว่ารับสลิงแล้วบิดเงินเข้าไป แล้วบางคนบอกว่า มึงรู้ได้ไง ว่าเขาบิดเงินไปหาว่าเป็นออยออยบิดเงินเข้าไปแต่ออยมาพูดอย่างนี้ โถหัวสมองมึงนี่แบบว่าเป็นชื่อดิฉันไหมที่ฉันได้โอนมา ถามจริงเป็นชื่อดิฉันไหมฉันไม่เคยโกงใครค่ะ พี่ว่าเก่งค่ะสู้ๆค่ะ บอกไม่ได้ขายก็ไม่ได้ขายใครบอกก็บอกไปหา คนที่ออยขายหีให้ออกมายืนยันกับตัวตนออย ไปหามาค่ะไปหามา วายพาไปนะ ลิ้นพันแล้วค่ะใช่ไม่ได้ดีดนะเขาตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพาจะไปตรวจเยี่ยวค่ะ ทุกคนจะได้คิดว่าออยดีดอย่างงู้นอย่างนี้ค่ะ พรุ่งนี้ออยไปตรวจเยี่ยวเลยวันนี้ตรวจไม่ทันค่ะวันนี้มาทำงานก่อนก็เลยตรวจไม่ทัน เนาะ พูดให้รู้เรื่องหน่อยตั้งใจฟัง ก็แบบมัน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 เรื่องเยอะจัดอะค่ะคนด่าเยอะจัดจนบอกว่าตอนนี้หัวแบบสมองตื้อหมดแล้วค่ะตื้อ งงไปหมดแล้วค่ะ ไอ้พวกที่ขำนะ ขอสักวันคุณผิดพลาดไปให้คนย่ำยีคุณค่ะ เหมือนทุกคนที่ย่ำยีออยสาธุค่ะ